ปู่เดี๋ยวหนูไปดูตรงนู้นหน่อยนะ
ไปไกลนะนุ้ยนะเดี๋ยวอยู่กับปูนะ
ค่ะ เอ๊ะนั่นกระเป๋าตังค์นี่นะไม่มีคนอยู่ด้วย ไปหยิบดีกว่า
ขวดขาย พอได้ซื้อ ข้าวซื้อน้ำซื้อได้กินตอนเย็นไปเอา นี่ขวดหนึ่งแล้ว
ปู่ไปเก็บตรงนู้นนะเดี๋ยวหนูไปดูที่ถังขยะก่อน
ผมครับผม
โหได้เยอะเลย
อืม ไปไปไปเร็ว ไปเปิดเบิ่งถังขยะดิ
น้องซันน้องซิวนอนหลับเห็นไหมน้องเจ้าซันเห็นไหมครับ ตีลังกา
จะหนีแล้ว ไม่นะ ซันก็ห้ามหนี สีก็ห้ามไป ปวดฉี่อ่ะ ไปเข้าห้องน้ำกันปะ เอาแมวไปกินข้าวด้วย
Okay.
เจ้าซันปาเราเอาแมวไปกินข้าวกันนะ
เดี๋ยวเราเอาโทรศัพท์กับกระเป๋าไว้นี่แหละ ไม่ต้องเอาไป ไปแป๊บเดียวเอง
ปู่เดี๋ยวหนูไปดูตรงนู้นหน่อยนะ
ไปไกลนะนุ้ยนะเดี๋ยวอยู่กับปูนะ
ค่ะ เอ๊ะนั่นกระเป๋าตังค์นี่นะไม่มีคนอยู่ด้วย ไปหยิบดีกว่า โอ้โหมีโทรศัพท์ด้วย
พอแล้วออกไปขายได้แล้วไป ไปขายพอได้ซื้อกับข้าวซื้ออะไรกินไป
ปู่เดี๋ยวหนูได้กระเป๋าด้วย มีโทรศัพท์ด้วย ของใครก็ไม่รู้หนูเห็นวางอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไหนหนูไปหยิบของเขามาทำไมถึงเราจะจนเก็บขวดขายแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปขโมยของใครเขาปูพาเอาไปคืนเขา
ค่ะค่ะ
Okay.
ถึงเราจะจนจะรวย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปขโมยของเขานะคะ เราต้องทำงานสุจริต ไม่ลักขโมยของของใครนะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ๊ายบาย
ทั้งแมวทั้งกระเป๋าหนูทั้งแมวทั้งกระเป๋าทั้งหมาน้อย
มีหมาน้อย
อังอังก็น่าลำ